สวัสดีครับ วันนี้ช่องชีวิตง่ายๆนะครับ พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่าน มาพูดถึง การทำน้ำหมัก จากมะละกอสุกนะครับ พอดีที่บ้านนะครับ มีต้นมะละกอ สามถึงสี่ ต้นนะครับ เวลาช่วงหน้าฝนเขาจะสุกเร็วมากนะครับ ก็จะสุกจน กินแทบไม่ทันนะครับ หล่นเน่าเสียหายนะครับ บางส่วนก็ผมก็เอาไป ให้ไก่ไข่กิน แต่ก็ยังเหลือบางส่วนบนต้นนะครับที่สุก ผมกลัวว่าเขาจะหล่นเสียหาย ก็เลย จะ พาเพื่อนๆมาทำ น้ำหมักจากมะละกอสุกนะครับ มะละกอสุกก็จะมีประโยชน์ มีวิตามินต่างๆนะครับ แล้วก็มีแคลเซียม มีแมกนีเซียมด้วยนะครับ จะทำการสอยมะละกอนะครับ เดี๋ยวจะ ไปทำ พร้อมๆกันนะครับ สอยกันเลยครับ คนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่า จะเละหรือเปล่านะครับ
ลงไปแล้วครับอ๋ออยู่ดีครับ ไม่เละครับ แต่เละก็ไม่เป็นไรนะครับจะทำน้ำหมักนะครับอันนี้ ลูกที่สองครับ เดี๋ยวผม หาคั่วก่อนนะครับ อ่าลูกที่สอง ลงเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปทำน้ำหมักกันครับ
หลังจากหั่นมะละกอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมกากน้ำตาลนะครับ เพื่อนๆท่านใดไม่มีกากน้ำตาลหรือว่า หาซื้อลำบากนะครับ ก็ ใช้ความหวานในมะละกอแทนได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้กากน้ำตาลก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะหา น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือ สารเร่งนะครับ สารเร่งซุปเปอร์พอดอสองนะครับ สำหรับผลิตน้ำหมักชีวภาพห้าสิบลิตรนะครับ ผลิตโดยกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ห้ามซื้อขายครับไปขอได้ที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับ แล้วก็ ให้เตรียมภาชนะที่มีฝาปิดนะครับ ผม จะใช้เป็นแกลลอนที่มีฝาปิดนะครับ บรรจุแกลลอน ห้าจุดห้า ลิตรนะครับใส่น้ำมาเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นำ สารซุปเปอร์พอดอสองนะครับ ฉีกแล้วก็เทลงไปสัก ไม่ไม่ต้องมากนะครับ ไม่ถึงครึ่งซองนะครับ แล้วก็ ปิดฝาก่อนนะครับเขย่าเพื่อกระตุ้น เชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในสารซุปเปอร์พอดอสองนะครับ เขย่า ให้ละลายนะครับ เมื่อละลายดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้กากน้ำตาลเทลงไปนะครับ กากน้ำตาลผมใช้ ประมาณครึ่งลิตรนะครับ ก็ จะติดแน่นนะครับ ก็ล้างซะหน่อยนะครับ เขย่า อีกครั้งนะครับเพื่อให้กากน้ำตาลละลายนะครับ เมื่อกากน้ำตาลละลายดีนะครับ น้ำเขาจะดำ ขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนำมะละกอสุกนะครับ ที่หั่นนะครับติดเมล็ดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราใช้ทำน้ำหมักนะครับเราไม่ได้เอามารับประทานนะครับ ก็ นำมะละกอที่หั่นนะครับ ใส่ลงไป ในแกลลอนที่จะหมักนะครับ ผมใส่ไปเป็นแกลลอนนะครับ จึง ใส่ค่อนข้างลำบากนะครับ หลังจาก บรรจุมะละกอลงไปในแกลลอนใช้เวลา นานมากครับ ใช้เวลาไปเป็นประมาณ สิบห้านาทีนะครับกว่าจะเต็มนะครับ ดูนะครับ หลังจากนี้นะครับปิดฝาให้สนิท ก็ไม่ต้องสนิทมากนะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็เขย่าแบบนี้นะครับ ทุกวันหรือสองวันครั้งสามวันครั้งก็ได้นะครับ เขย่าทุกครั้งก็ควรเปิดขวาคลายขวาออกนะครับ เพื่อปล่อยก๊าซแรงดันที่อยู่ภายในแกลลอนนะครับ ก็ชีวิตต้องง่ายนะครับผมชีวิตง่ายๆนะครับ เก็บไว้ในที่ร่มประมาณสองเดือนนะครับอย่างน้อยขั้นต่ำสองเดือนนะครับ จึงจะนำมาใช้ได้นะครับ วิธีการใช้ ก็ ใช้ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ กรองเอาแต่น้ำไปใช้นะครับประโยชน์ของเขาก็คือ มีวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี หก วิตามินหลายอย่างนะครับที่ผมจำได้ ก็ สองสาม อย่างนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมี ธาตุอาหารรองด้วยนะครับมีแคลเซียม มีแมกนีเซียม ที่จะทำให้ต้นพืชเขียวเข้มนะครับ และประโยชน์ อีกอย่างก็คือช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ช่วยให้ ผลไม้ ก่อนสุกฉีดพ่นไปจะมีการสุกสม่ำเสมอนะครับ และมีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับ ก็ประโยชน์ก็มีคร่าวๆแค่นี้นะครับ ใช้รดราดทางดินก็ได้หรือว่าจะใช้ทางใบก็ดีนะครับ ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็ วันนี้ชีวิตง่ายๆก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าสอบถามหรือ คอมเมนต์ สอบถามอะไรกันก็ได้นะครับ สอบถามกันได้นะครับ ก็พูดถูกบ้างผิดบ้างก็เพื่อนๆอย่าว่ากันนะครับก็มือใหม่นะครับ ก็ ขออำลากราบลาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ